คุณเคยมีปัญหาไหมครับกับการเดินม้าโยงขวาแล้วไปเจออีกฝั่งหนึ่งเดินเบี้ยคู่ริมเคยเจอกันไหมผมเคยเจอบ่อยแต่ในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเทคนิคเวลาว่าเราเจอม้าโยงขวาเบี้ยคู่ริมเราจะมี mindset ในการตัดสินใจยังไงถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันเลยเกมนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างจากในแมตช์ศึก4ประเทศรอบสุดท้ายนะอาจารย์ซอกลิมเฮงเดินเป็นฝ่ายสีขาวแล้วก็อาจารย์วินซอตุนจากพม่าเนี่ยเดินเป็นฝ่ายสีดำต่างฝ่ายต่างเป็นมือหนึ่งนะอาจารย์ซอกลิมเฮงก็เป็นมือหนึ่งของกัมพูชาส่วนอาจารย์วินซอตุนก็เป็นมือหนึ่งพม่านะครับ รูปทรงเนี้ยสีขาวเนี่ยเขาใช้เรือมากดตรงกลางแล้ว หมากฝ่ายสีดำเนี่ยเดินเบี้ยคู่ริมมาแบบนี้ เทคนิคเบี้ยคู่ริมตรงนี้นะครับคุณสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในหนังสือของอาจารย์นกกระจิบกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่2กับเล่มที่3ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ติดต่อมาได้นะแต่เอาง่ายๆ logic ของเบี้ยคู่ริมเนี่ยทุกคนครับดูดีๆครับเวลาเขาเดินคู่ริมมาแบบนี้ วิธีการเดินต่อไปเนี่ยคุณต้องเข้าใจ step ต่อไปนะ step ต่อไปคือเขาจะมาแทงไล่ม้าพอม้าคุณถอยไปไหนไม่รู้อ่ะอาจจะถอยมาริมกระดานแบบนี้เขาก็จะแทงใส่เม็ดคุณต่อนี่คือวิธีการที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับแม้กระทั่งพวก AI เนี่ยก็เดินมาในลักษณะของแนวนี้เพราะว่าการที่ได้เบี้ยสูงเนี่ยมันเหมือนเป็นการคว้าเม็ดฝ่ายตรงข้ามมาตัวหนึ่งแล้ว แล้วท้ายเกมเนี่ยสีดำเขาจะมีเม็ดเอาไว้เล่นเขาเอาชนะกันแค่นี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย มันจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือแทงริมแต่นี้ไม่ค่อยนิยมเลยส่วนใหญ่จะนิยมให้แทงม้ามากกว่านะ ในกัมพูชาเนี่ยวัฒนธรรมการเล่นของเขาเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงนะครับมันไม่ค่อยตายตัวเท่าที่ผมเคยเล่นกับนักหมากรุกกัมพูชามาเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบ1คือยอมให้แทง 2คือการกินตัดแบบคนไทยในเกมเนี่ยอาจารย์ซอกลิมเฮงเนี่ยเขาเลือกที่จะกินตัดแบบคนไทย เขาเอาเบี้ยตัวด้านในกินออกมาด้านนอก อันนี้คือวิธีการที่เขาตัดสินใจ ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย ฝ่ายสีดำเนี่ยก็ จะต้องใช้โคนกินอันนี้คือตามหลักที่คนไทยเดินนะครับเพราะว่าเราต้องการเอาเบี้ยตัวด้านในนะครับของเราเนี่ยสู้กับเบี้ยตัวด้านนอกคือเงี้ยหมากฝ่ายสีดำจะเป็นต่อนิดๆแต่ว่าจังหวะเนี้ยก็ต้องไปม้วนโคนเห็นไหมเพราะโดนเม็ดตีนะครับต้องไปไล่ม้วนโคนมาคือต่างฝ่ายก็ต่างมีข้อดีแหละ คือหมากฝ่ายสีขาวได้บุกโจมตีก่อนส่วนหมากฝ่ายสีดำหน้าเบี้ยดีแต่ก็ต้องตั้งรับนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบแต่ในเกมเนี้ยเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า สีดำเนี่ยอาจารย์วินซอตุนเนี่ยเขาใช้เบี้ยกินตัดเข้ามาในลักษณะนี้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในหนังสืออยู่ในตำราแหละแต่ว่าผมจะมาอธิบายให้ฟังเหตุผลที่เขากินตัดรูปนี้เพราะเขาต้องการแทงไล่ม้านะครับเวลาทางบ้านนะครับทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมอยากจะปูความเข้าใจครับว่า ถ้ามันมาช็อตเนี้ยจริงๆนะครับคืออารมณ์ว่าหมากเนี่ยหน้ากระดานคุณเจอช็อตรูปแบบเนี้ย ยังไงคุณก็ พยายามแทงให้เขาไม่สามารถแทงไล่ม้าคุณได้ก่อนนะครับมาในรูปทรงนี้เราตีเบี้ยเข้าไปบล็อกก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาคาม้าไว้ตำแหน่งเนี้ยสมมุตินะม้าตำแหน่งเนี้ยดูวงกลมนะครับ กับโคนนะครับตอนนี้จะกลายเป็นม้าสู้กับโคนถูกต้องไหม เพราะว่าม้าเนี่ยจ้องเบี้ยอยู่ส่วนโคนต้องมีหน้าที่เฝ้าเบี้ยม้ากับโคนคุณคิดว่าอะไรมันเคลื่อนไหวง่ายมากกว่ากันคือมันก็ต้องเป็นม้าใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยในรูปทรงเนี้ยนักหมากรุกก็จะตีว่าคือเอาแค่ซีกนี้นะเขาจะตีว่าสีขาวจะดีกว่านิดๆเพราะว่าสีขาวยืนม้าเนี่ยแล้วก็ เตรียมโจมตีเบี้ยตำแหน่งนี้อยู่ตำแหน่งชอช้าง5อยู่ส่วนหมากฝ่ายสีดำต้องคาโคนไว้ตลอดเพื่อที่จะทำให้เบี้ยไม่ขาดนะครับเพราะงั้นรูปทรงนี้คือสีขาวจะดีกว่านิดๆนะพอม้ามันจะไปไหนก็ได้แต่โคนมันต้องยืนคาไว้แล้วการเดินของโคนเนี่ยมันอนาคตการเดินเนี่ยมันยากนะสมมุติกินเบี้ยไปเสร็จเนี่ย คือโคนมันขยับยากแต่ม้ามันขยับได้ เรื่องของเรื่องคือแค่นี้เองครับอันนี้คือความต่างที่เกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นผมแนะนำว่าแทงเบี้ยไปจะดีที่สุดนะรูปทรงนี้เขากินมา อาจารย์ซอกลิมเฮงก็ใช้เบี้ยกินตอบกลับนะครับ แล้วก็เกิดการแลกเรือเกิดขึ้นรูปนี้ นี่ก็เอาเรือกินตอบนะครับ ต่างฝ่ายต่างแลกเรือนะแล้วดู step ต่อไป step ต่อไปเนี่ย ส่วนมากนะส่วนใหญ่เลยฮะที่ผมเคยเจอมานะตั้งแต่เด็กยันโตนะแข่งตั้งแต่รุ่นเด็กมายันรุ่นโตหรือในหนังสือหรือว่าในการแข่งออนไลน์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไหลเม็ดมา เหตุผลของคนที่พยายามไหลเม็ดมาจุดเนี้ยเพราะว่าเขาต้องการแทง เป็นเบี้ยสูงลักษณะนี้นะครับ เพื่อทำให้เม็ดเนี่ยตาย พอเม็ดตายเสร็จเนี่ย คือเม็ดก็ต้องมาคุยกับโคนถูกต้องไหมเขาจะพยายามทำให้โคนของสีขาวเนี่ยมันหมดประสิทธิภาพแล้วเกิด ทางตรงนี้เกิดขึ้นค่อยๆเห็นดูตรงนี้นะครับแล้วคุณจะเห็นเองครับมันจะเป็นทางเม็ดนะจะกลายเป็นหมากรุกทางเม็ดทันทีครับ เนื่องด้วยเหตุผลแบบนี้ครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยอาจารย์ซอกลิมเฮงเขาก็เดินดีนะ เขากินตัดไปก่อน หรือไม่รู้อะเดินอะไรก็ไม่รู้กินขว้างไปก่อน แล้วก็เอาเบี้ยกินตอบ พอเอาเบี้ยกินตอบเสร็จเนี่ย สิ่งที่หมากฝ่ายสีขาวเดินเนี่ยเขาเดินตัวนี้ เขาเดินเบี้ยตรงกลาง แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยสงสัยแบบผมนะว่า ทำไมเขา ต้องกินตัวด้านข้างก่อนทำไมเขาไม่เดินเบี้ยตรงกลางเลยคือถ้าเดินเบี้ยตรงกลางเลยเนี่ย อนาคตจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะกินเบี้ยไหมอันนี้เอาเบี้ยกินจะเป็นรูปนี้เนาะ แล้วสมมุติว่าเดินเม็ดไปไหนไม่รู้อ่ะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้จบนะดูตรงนี้ก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะแทงเบี้ยมาลักษณะนี้โคนของสีขาวมันจะติดมันจะเดินไม่ได้นะ เพราะงั้นนี่คือเหตุผลนะว่าทำไมเขาต้องกินเบี้ยตำแหน่งนี้ก่อนพอเขากินเสร็จเนี่ย แล้วเขาแทงเบี้ยมาเนี่ย คือรูปทรงเนี้ยสมมุติไปกินเนี่ย คือโคนเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อันนี้คือความต่างนะครับ เป็นความต่างที่แบบเยอะมากนะอย่างรูปนี้ถ้าแทงเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็กิน2ไม่มีอะไรนะครับเอาโคนกิน2เข้าไปเลยไม่ต้องกลัว แต่ว่าทางหมากฝ่ายสีดำนะครับอาจารย์วินซอตุนเนี่ยเขาใช้เบี้ยกินนะครับพอเขาใช้เบี้ยกินรูปเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาเม็ดไปกินนะเราเอานี่ตัวนี้กินนะครับ เอาเบี้ยกินไปก่อน รูปนี้สวยนะครับ พอเราเอาเบี้ยกินไปเสร็จเนี่ยตรงนี้ต้องดูให้ดีนะบางคนเดินเพลินๆนะ เอาเบี้ยกินเบี้ยแบบนี้เราสามารถที่เอาม้าเนี่ยไปฟันเม็ดได้นะถือว่าเป็นต่อเม็ดตัวหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นต่อ ชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่เรียกว่าได้ว่าเป็นต่อแน่นอนนะ พอมันเป็นเหตุการณ์รูปทรงนี้เสร็จเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่ฝ่ายสีดำละถ้าสีดำถอยเม็ดเราแทงเบี้ยสูง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไหลเม็ดเข้ามาต่อนะครับพอไหลเม็ดเข้ามาต่อเสร็จเนี่ยเราก็แทงสูงเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่แทงสูงเนี่ยเขาจะกินผ่าหมากเข้ามาแล้วเขาจะเอาม้าเนี่ย ขึ้นมายืนได้ตำแหน่งนี้ม้าเขาจะแน่นเลย เพราะงั้นการแทงไปรูปนี้อันนี้สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต้มที่อยู่ในตำราของอาจารย์นกกระจิบนะครับอันนี้ผมก็จะมาไกด์เหตุผลให้ฟังว่าที่ทำไมเขาเดินรูปทรงนั้นรูปทรงนี้เวลาคุณไปนั่งดูเกมการแข่งขันเนี่ยอย่างการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแมตช์ชิงถ้วยพระราชทานเนี่ยเดี๋ยวต้องมีแน่นอน ม้าโยงขวาเบี้ยคู่ริมเบี้ยบ่อพางเนี่ยเดี๋ยวต้องมีนะครับคุณจะได้เข้าใจแล้วก็ดูเกมแล้วก็สนุกเพราะว่าหมากรุกเนี่ยหลายคนที่ดูหมากรุกแล้วไม่สนุกคือคุณดูแล้วคุณไม่เข้าใจ แต่เงี้ยพอคุณดูแล้วเข้าใจเนี่ยมันก็จะสนุกมากยิ่งขึ้น ผมแถมเทคนิคเพิ่มเติม สมมุติว่าสีดำอยู่ขุนวังในเนี่ย ในตาเดินต่อไปนะครับ ไอเดียของการเดินเนี่ย คือสีขาวเนี่ยจะพยายามไหลโคนขึ้นแล้วก็เอาม้าขึ้น แล้วก็เอาม้าเข้าไปเล่นลุกไปเล่นลักษณะเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียการเดินของพี่นกกระจิบเขาจะเดินแนวนี้กันนะก็ลองดูกันได้นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอยากรู้มากขึ้นนะเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนก็สามารถติดต่อมาได้หลังไมค์ครับที่ LINE @makrukthai นะเรามีจำหน่ายอยู่หนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่ม1เล่ม2เล่ม3ของอาจารย์นกกระจิบนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมคนคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่@makrukthaiได้เลยครับ